ขอกราบขอบคุณที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟนหมอลำ ผมแสนชื่นใจ หายต้อยต่ำ เมื่อแฟนหมอลำให้กำลังใจ
วันที่ 22 มีนาคม 2568 นี้ มาให้กำลังใจกับหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร สิทำการแสดงที่ร้านชุติมา บ้านทองหลาง ตำบลทองหลาง อำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์ จังหวัดบุรีรัมย์ พ้อกับพระเอกนางเอกดาวตลกหางเครื่องด้านหน้าเวทีกว่า 300 ชีวิต เช่น นกพงศกร อ๊ะอาย แพรวธิดา ออด ปานดำ พัชรา ตุ๊ตู่ แหวว มิน ลุงเอก ทอฟฟี่ ปริม โอ๊ต หมูหยอง ส้มโอ ใบเตย ยานุ ยาเคียง กำนันแพ จงอาง ยายสา ยายไฟ โอ้ย ไล่กันบ่หวาดบ่ไหว หลายคัก อย่าลืมอย่าพลาด วันที่ 22 มีนาคม 2568 นี้ พบกันที่ลานชุติมา บ้านทองหลาง ตำบลทองหลาง อำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์ จังหวัดบุรีรัมย์ ม่วนและสนุกแน่นอน